พระเจ้าห้าร้อยชาติ มังสชาดก วาทะธรรมของพรานป่า นายพรานเนื้อคนหนึ่งเข้าป่าล่าสัตว์ ได้เนื้อมามากมายก่ายกอง จนต้องนำใส่รถไปขายในตลาด เมื่อขับรถมาถึงทางสองแพร่ง ที่นอกประตูเมือง ที่นั้นมีศาลาพักข้างริมทางหลังหนึ่ง ในขณะนั้นลูกชายเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีสี่คน นั่งคุยกันอยู่ด้วยเรื่องสัพเพเหระต่างๆ ชายทั้งสี่เมื่อเห็นนายพรานบรรทุกบรรทุกเนื้อมาเต็มรถ ก็คุยโอ้อวดกันว่าตนสามารถจะขอแบ่งเนื้อจากนายพรานคนนี้ได้ แล้วลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่ง ก็ออกไปแสดงฝีมือด้วยการเข้าไปทักทายว่า เฮ้ย นายพราน ข้าเป็นลูกเศรษฐีในเมืองพาราณสี เอ็งจงมอบชิ้นเนื้อให้ข้าสักชิ้นหนึ่ง แล้วเอ็งก็จะสามารถขายเนื้อในเมืองนี้ได้อย่างสบายใจ นายพรานฟังแล้วไม่สบายใจจึงหยุดรถกล่าวโต้ตอบว่า ธรรมดาการจะขออะไรจากผู้อื่น ผู้ขอต้องรู้จักใช้คำที่น่ารักน่าฟัง แต่คำพูดของท่านช่างหยาบคายเสียนี่กระไร ลดเลอะอย่างกับลดเลอะอย่างกับพังผืดของสัตว์ ดังนั้นข้าให้พังผืดแก่ท่านก็แล้วกัน ว่าแล้วก็เอามีดเฉือนเนื้อพังผืดมอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่งไป จากนั้นลูกชายเศรษฐีคนที่สองได้ร้องขอบ้าง พี่ชาย ฉันอยากได้ชิ้นเนื้อสักชิ้นหนึ่ง พี่ชายช่วยเฉือนให้ฉันบ้างสิ นายพรานฟังแล้วก็พอใจ ยิ้มออกมาพร้อมกับกล่าวว่า คำว่า พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว เป็นเหมือนอวัยวะของพวกเรา เปรียบได้กับแขนขาของเราฉะนั้น ท่านจะได้แขนและขาของสัตว์กับคำพูด ว่าแล้วนายพรานก็หยิบขาสัตว์มอบให้ลูกชายแก่เศรษฐีคนที่สองไป ลูกชายเศรษฐีคนที่สามออกไปแสดงฝีมือไม่รอช้าว่า พ่อจ๊ะ พ่อจงให้ชิ้นเนื้อแก่ฉันบ้างเถิดนะครับ นายพรานฟังแล้วชอบใจหัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมกับกล่าวว่า ลูกที่เรียกว่าว่า ลูกที่เรียกบิดาว่าพ่อ ย่อมทำให้หัวใจของพ่อหวั่นไหว คำพูดของท่านยกให้เราสำคัญดั่งเช่นหัวใจ ดังนั้นเราจะให้เนื้อหัวใจแก่ท่าน ท่านจงมารับเนื้อไป ว่าแล้วก็เฉือนเนื้อหัวใจมอบให้แก่ลูกชายเศรษฐีคนที่สามไป ลูกชาย ลูกสุดท้ายลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็เดินตรงเข้าไปขอเนื้อ เข้าไปถึงรถนายพรานแล้วกล่าวกล่าวอย่างสนิทสนมว่า สหายเอ๋ย ฉันอยากจะขอชิ้นเนื้อของท่านสักชิ้นหนึ่ง ท่านจะให้ฉันได้บ้างไหม นายพรานนายพรานฟังแล้วชอบใจมาก เอามือตบอกหัวเราะร่ากล่าวขึ้นด้วยความพอใจว่า บ้านที่ขาดมิตรสหายย่อมเงียบเหงาเหมือนป่าไร้สัตว์ คำว่าสหายเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติทั้งปวงในบ้านเรือน ดังนั้นเนื้อทั้งหมดในรถนี้เราจะมอบให้ท่านแต่เพียงผู้เดียว มาเถอะสหาย เราจะไปส่งให้ถึงบ้านสหายเลยทีเดียว กล่าวดังนั้นแล้วนายพรานก็ให้ลูกชายคนที่สี่ขึ้นรถแล้วนำไปส่งถึงบ้าน เมื่อถึงที่แล้วก็ขนเนื้อลงจากรถมอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ไปทั้งหมด ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็ตอบแทนบุญคุณเขาด้วยการให้การนับถือดั่งมิตรภาพ และได้ให้เขาพาลูกเมียนำครอบครัวมาอยู่ด้วย กับตน มาเสวยสุข บนกองสมบัติด้วยกันอย่างเป็นสุข ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดทำให้คนเราได้ดีได้ชั่ว จะได้ดีได้ชั่วเพราะคำพูด